ล่าสุดเนี่ยแอนนาตอบแล้ว มันมีข่าวว่าคนที่จะเป็นคนบ้าน
อ่ะ ว่า
TPN จะไปลงมิสอินเตอร์
Miss International เหรอคะ
ใช่แล้วใส่สายหวานอย่างเราก็ไม่พลาดที่จะมีชื่อติดโผอยู่ในนี้
เฮ้ยต้องรอติดตามแล้วนะคะจับใจญี่ปุ่นหรือเปล่า
จับใจญี่ปุ่นอ่ะ มีโดนทาบทามหรือมีแบบว่าความคิดแต่จะลงไหม
เอาจริงๆความคิดในการประกวดนางงามยังไม่หมดนะคือรู้สึกว่าตัวเองมีแพชชั่นตลอดเวลาเพราะว่าเป็นคนชอบคว้าโอกาสแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องดูเรื่องของกฎเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขการที่เราอยู่ในสัญญาเนี่ยมันก็ต้องมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่เราไม่ใช่ตัวคนเดียวแบบว่าอยู่ดีคิดปุ๊บจะไปเลยถ้าเราจะไปเราต้องมีการพูดคุยกันหลายฝ่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม แต่ว่าที่เห็นลงรูปทำเหมือนถ่าย portrait เนี่ยพี่ก็เอ้าหรือว่าจะ Road to แล้วตัวเองก็เขียนด้วยแต่ที่จริงเป็นอะไรนี่นะ
เฮ้ย ใช่แต่จริงๆคือเตรียมงานนี้ก็จริงๆไม่ปฏิเสธงานคือ
เออ เออ เออ
แล้วเราก็เรียนรู้แล้วว่าการประกวดหนึ่งครั้งอะมันไม่ได้ประกวดคนเดียวเราก็ต้องมีทีมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทีมเรายังเซ็ตไม่ได้แบบลงตัวมากเราก็อาจจะยังแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยสปอนเซอร์สนใจรู้สึกเห็นแววเราเราก็อยากจะพัฒนาเราไปต่อเพราะกันว่าแกก็ยังมีจุดที่ยังแบบยังไม่สุดในการประกวดเหมือนกันเรื่องภาษาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรายังพัฒนาต่อไปได้มองว่าถ้ามีสปอนเซอร์มีทีมแล้วเราเซ็ตตัวได้แล้วเวลาเหมาะสมกฎเกณฑ์ไม่ได้หักล้างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
ไม่ได้มีแอบถ่าย portrait เก็บไว้เนาะ
เอ๊ะแปลกๆละแปลกๆละ
ไม่เสียละ เออ
แต่คุณสมบัติเราก็เหมาะกับเวทีนี้อยู่นะ
น่าสว่างโน้น
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น้องสาวพี่บิน
น้องสาวพี่บินเภสัชกรหญิงเนาะใช่ไหมม่งแรกไปแล้วต้องไปเอามงสองนี่ใช่ไหมคะ
ใช นี่แหละเออก็อย่ารอลุ้นกันเอาใจช่วยแล้วกัน
อุ้ย ได้เลยค่ะรอลุ้นกันนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณ